สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ อยู่กับช่องผมเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำ tycoon เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอัปเกรดบิตคอยน์อะไรประมาณนั้นแหละ ก็ อันดับแรกก็ขายเลยนะ ขายบล็อกถ่านบางอย่างก็ ไปเลย รับแล้ว ได้178ก็ไป อัปเกรด ไอ้ที่ถ่าย ถ่านมันนะครับ ก็ ไปเลย นี่ ก็อัปเกรดต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ตายมาแล้ว
โหแต่ละอันคือแบบเยอะมากเลยเนี่ย ก็ต้องทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆก่อน เราควรจะอัปเกรด200ก่อนดีกว่า อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย เกต เข้ามาได้แบบเขาปะ
ไม่ นายคิดแบบนี้
แล้วก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ เบสิกอัปเกรด ให้ราคามันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ไปเรื่อยๆเลย โอ้ลงเงินเราเสียเงินมันเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ดีมันก็ดีอยู่เหมือนกัน เกรดเลย โอเค
เหี้ย
เราก็ทำการรอไปจนกว่าเงินมันจะครบ
โอ้เนี่ย โอ้ไม่ได้ โอ้ว่า ได้เรียกตู้ได้ เช็คมา โรงพยาบาลทำงาน นี่คือระดับเฉลี่ยแล้วนะ
เราลองหมุนดูนะครับว่าเราจะได้อะไร โอ้ ได้ wooden key ฮะ You want a wooden key, use it to open a wooden door. คงจะมีอะไรพิเศษน่าโดนนะเนี่ย
เอากระดอก
แล้วก็ทำการ อัปเกรดหน้ากาก อ๋อนี่ไง wooden key ไปทำการ เปิด กุญแจเลย <coughs> โอ้ ระหว่างทางเราเจออะไรเนี่ย โอ้ stone key สามารถไปเปิดอะไรนะ stone door ได้ <coughs> เราควรเปิด wooden door ก่อนดีกว่า X เพื่อการทำการเปิด ว่าได้อะไร โอ้ ได้เยอะเลยฮะ ต่อไปก็เป็น stone key โอ้ ได้เงินเยอะมากนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ไปเปิด wooden key wooden door อีกครั้ง เพราะว่าเมื่อกี้เราสุ่มได้ wooden key นะครับ ว้าว เงินเยอะเลยฮะ สามารถอัปเกรดได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ย ก็ไป ที่เดิมที่เราเคยอยู่ เราเจอระหว่างทางเราก็เจอ stone key นั่นเอง แล้วก็ไปเลย
เชีย
แล้วก็อัปเกรดไม่ให้หมดเลยครับ ก็ทำการไปเลย อัปเกรดไปเลย นี่ ตอนนี้นะครับ ธนาคารเราจะเจริญรุ่งเรืองมาก <laughs> โอ้
ระดับกลางก็จี๊ด
มีคนมาพังไอ้นี่แฮะ เดี๋ยวเราจะทำการไปฆ่า มันนะครับทุกคน
ไอ้ระดับอะไร ไอ้ระดับกลาง
อ้าว ปรากฏว่ามันหนีเฉยๆเลย
เนี่ยระดับกลาง
เขาเลยดับยาก
ไม่ได้แล้ว
จะไม่ได้ ตอนนี้นะครับก็ Redeem Code คืออะไรครับทุกคน น่าจะเป็นแผนที่ที่ซ่อนอยู่นะ ไม่ก็อยู่ตรงถ้ำน้ำตรงนั้น ครับ เราก็ทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเลย
เพราะ
ก่อนแรกเราต้องไปอัปเกรดที่หน้าบ้านก่อนนะครับทุกคน โอ้ ที่เราใส่พอดีเลย
อะไร
โอเค
ไอ้เหลืองเนี่ยแดงเนี่ย อะไรอ่ะ
ตอนนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเลย
ไม่ได้
นี่
อะไร
โอ้วันนี้ได้ 5,000 เลยฮะ
เนี่ยมีคนเชียร์
นะครับ แล้วก็ทำการ ปิดเปิดแสงไลท์ได้ นะฮะแล้วก็ทำการซื้อเลเซอร์นะครับ เพื่อป้องกันโจร ให้มา ไม่ได้ให้มาเข้า ธนาคารเราเด็ดขาด
ตรงก็คือผู้เล่น
สิ่งที่จะอัปเกรดต่อนะครับก็คืออัปเกรดด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มัน เยอะเกินไปเดี๋ยวเราไปเปิด stone door เลยดีกว่าเพราะว่าเรามี stone key อยู่หนึ่งกุญแจ ระหว่างทางเราก็เจอกล่องปริศนาด้วย คิดว่าน่าจะเป็นเงิน ซึ่งมันจริงครับเพราะผมได้ 1,080 บาท ครับแล้วก็ทำการเดินไปต่อ ปิดโฆษณาเลยการแจ้งเตือน แล้วก็ไปเปิดเลย นี่ โว้เดี๋ยวครับท่านผู้ชมได้นี่เลย ตายพร้อมกันนะ ตายพร้อมกัน ตอนนี้ก็ทำการซื้อแสง นี่ ทีนี้บ้านเราก็สว่างนะครับ ก็ ทำการซื้อนี้ต่อเลย แล้วก็ทำการ ไปทางนั้นต่อนะครับ อุ้ยเงินยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง รอสักประมาณอีก 2,000นะครับ แล้วก็ทำการซื้อเลย ระหว่างรอนะครับก็ทำการเก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีการผลิตกุญแจด้วย นะครับ <coughs> กี่นี้อัปเกรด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  ก็ แล้วก็ไม่สามารถไป อัปเกรดนอกบ้านได้แล้วเพราะว่าเงินเราไม่พอแล้วเพราะว่าผมเอาไปอัปเกรดเวลา แล้วก็ทำการเติมชั้นสองนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นไปชั้นสองดูซิว่าอันไหนมันอัปเกรดได้ ก็ มีแค่ ที่กั้นเท้านะครับ อันนี้ก็มาต่อสู้เลย ดูเหมือนว่าฝั่งนั้นน่าจะกลัวเรานะครับ หรืออาจจะไม่
ด่านนี้มันยากว่ะ
โอ้ซอมบี้
น่ะเห็นปะ
การซื้อไปเลย
คือแบบมันเสี่ยงมาก เอาระดับยากนะพีม
แบบนี้ฮะ
พีม ดูฝีมือเขาดิ
วันนี้ก็รอดูสเก็ตนะครับ
กูฝึกมาได้อย่างเต็มที่แต่ว่ากูยังแพ้อยู่ ไอ้ด่านที่มึงทำนี่มันง่ายนะพีม แต่มือเขาไม่ค่อยมีแล้วเลย
ซึ่ง พอเราก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ
เองชอบต่อสู้ยัง ชอบต่อสู้ยัง เดี๋ยวเขาจะไปสอนศิลปะต่อสู้เอง คือแบบโอ้โหเขาคือแบบตอนนี้คือแบบ ที่เก่งที่สุด ถ้าเขาจบด่านนี้แล้วเขาเป็นเทพ Roblox ได้เลยนะเนี่ย ก็มีคนเคยจบแล้วใช่ไหม
นี่แล้วก็ทำการต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ
แต่คุณบอกไม่
สเก็ตไม่ต้องพูด รำคาญ
อ้าว สอนที่อยู่นะที่อยู่นี่เลย
สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ